สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีตอนสายๆพี่น้อง สิบโมงเกือบจะสิบโมงแล้วครับผมพี่น้อง กรีดยางกันครับ กรีดเมื่อคืนแล้วล่ะครับ ส่วนหนึ่งแต่ว่าผมก็เหลือไว้ตอนเช้าเนาะ กรีดหัวครับ ลมก็แห้งพี่น้องเอ้ยแดดก็ร้อนแล้วล่ะ ถ้าสิออกว่าดอกยางก็ได้กรีดสวยปานนี้ แดดแห้งแล้วครับคุณ แดดจ้ามาก ว่าสิมากรีดแต่เช้าแล้วพี่น้องเอ้ย สวยสิออกมาหอดครับ <laughs> สวยเลย สายเลยสายเลยทีนี้ แดดจ้าด้วยพี่น้องเอ้ย ทางกรีดว่านมีดแรกวันนี้มีดที่สองครับ กรีดเส้นนี่เส้นเหนียวพี่น้องไม่จะเป็นว่าจับครับ ติดมือ เออแดดแล้วพี่น้องเอ้ยแดดแล้วภาพอาจจะบ่สวยปานใดพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษไว้ในที่ด้วยนะครับผม อีกหัวครับ ลมแห้งพร้อม <laughs> ลมแห้งแบบนี้ว่าเป็นเด็กกีนะครับพี่น้อง ลมมันพัดหนายางแห้งก่อน ทำให้ยางออกไม่ดีครับ บ่ได้ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วครับผมบ่ได้เข้ามาพี่น้อง ไปลงหน้าปรังครับลงหน้าปัง ลงหน้าปรังแล้วก็ เกี่ยวข้าวสีข้าวขึ้นรับบ้าน เป็นเราครับ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆพี่น้อง กลับมารอบนี้ยางก็ มีในมีที่สองครับสำหรับการกลับมากรีดรอบนี้ครับ วันวีแรกครับ หนาหนาวแล้วพี่น้องแต่กระบ้านหนาวอีหรอกครับ ยังไม่หนาว กลางวันยังร้อนอยู่กลางคืนก็เย็นๆครับ ตอนเช้าขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปบ้านครับ เย็นๆอยู่ครับพี่น้อง อืม ลมแห้งทำให้หนายางแห้งไว้พี่น้องจะสิเดชสำได้เลย <laughs> ตัวสีย่อย ไปครับ ตอนนี้ต้นน้อยครับทุกทุกสวนแหละครับพี่น้อง ทุกสวนยังเป็นอย่างเช่นนี้หมด มีต้นเล็กต้นใหญ่ผสมกันครับ อีกคลิปนี้เสร็จแล้วกะจะได้หยอดกดแล้วครับ หยอดกดส่วนที่กรีดกันเมื่อคืน เหลือไว้ทำคอนเทนต์ครับตอนสายๆนะกลางวันผมก็ว่ามันจะแจ้งดีแหละ แต่มันแจ้งโพดกับแดด แดดมันสะท้อน แดดมันต้องนายางครับ นายางสวยๆครับพี่น้องครับ ไปครับตัวนี้เล็กลงมาหน่อย ถ้วยก็ถ้วยเล็กครับถ้วยลิตรสองตัวนี้ ถ้วยเขียวลิตรสอง แนะนำใส่ถุงมือน้ำด้วยพี่น้องเด้อเวลากรีดยางครับ อาจจะไม่สะดวก ในการจับยางแต่ว่าเพิ่งกับปลอดภัยระดับหนึ่งครับ มีดบ่ใครเขาเนื้อเข้า <laughs> วันนี้ต้นน้อยครับพี่น้อง นี่เห็นสีเหนียวนี่ เห็นบ่ครับติดมือเข้าผมบ่จับหนึ่งบ่จับครับมีดที่สองเนี่ย อีกหัวครับ ซอยเบียร์ครับ มันฟดซ่ามันสายแล้วมันแดดร้อนเลยพี่น้อง โอเคไปต่อครับ <laughs> อ่ะฟดซ่าครับก็ก็อีกตัวนี้ ไหลซ่า ให้ถ้วยได้สองมีดแล้วพี่น้อง ยางอากาศเริ่มอุ่นขึ้นก็เริ่ม ออกหน่อยลงแล้วครับผม ไปกันครับ อีกสักสี่ห้าต้น นี่ครับมันออกมากรีดเมื่อวานนี่แล้วมันมันสีแข็งอยู่นี่ ลมแห้ง มันสีแข็งอยู่แล้วนาลีดนายางนี่ครับ จับบ่ได้เด้ติดทุกมือติดมือ จิกหัวครับ เดี๋ยวจะได้ก่อนพี่น้องสายแล้วครับ สายแล้วดูคนไหลจะออกมาแล้วมันก็เป็นเหนียวเหนียวเลยพุ่นนะ บนไหลลงง่ายๆเลย น้ำยางมันข้นมาก จางคิงพี่น้องนี่คิงคักคิงเนี่ยมาบ่ซ้ำแขน ลงรถ ลงใส่กับมีดรถ ไงบ่ท่านหมู่อายุก็ซ้ำหมู่เขานั่นแหละ สิบสองปีละ สิบเอ็ดปีสิบสองปีละ ซอยขีบบางๆครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม แนะนำกันสำหรับ มือกรีดยางอาชีพกรีดยางมืออาชีพหรือว่ามือสมัครเล่นครับพี่น้องครับ แนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ กรีดยางมือใหม่เขาเขามาเบิ่งกะ นำไปปรับใช้กับ การกรีดของท่านเนาะพี่น้องเนาะ กรีดอย่างไรให้สวยครับอย่างไรให้ออกน้ำยางออกดี ก็บ่ดีแล้วสายละป่าน <laughs> สายแล้วครับเราอยากออกบ่ดีแล้ว อยากให้มันดีนานี่ต้องกรีดตั้งแต่หัวค่ำครับผม ไหลทั้งคืนเลย มันกรีดช่วงดึกกะ พอจะสายมาแดดออกมันก็เศร้าไหลแล้ว หน้าหนาวนี่หัวค่ำเล่นได้เล่นเลยพี่น้อง ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ ไปครับอีกสองต้นสุดท้ายอันนี้ อย่างงามเปิดว่าได้เที่ยต้นน้อย อันนี้ต้นเล็กครับ ลงเสถวยเราพี่น้องถวยเยอะก็ต้นอีก ไปครับสุดท้ายพี่น้องครับ สุดท้ายแล้ว มีดที่สามครับ ในถ้วยนั้นสองมีดแล้วพี่น้องครึ่งถ้วยพอดี ครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมเพิ่มกำลังใจให้ครีเอเตอร์หรือว่ายูทูบเบอร์นะครับเนาะ ในการทำคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับทุกๆการรับชมครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ